สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม League of Legends วันนี้เราอยู่กับโหมด Nexus Blitz กันนะครับ เป็นโหมดเก่าที่เอากลับมาใหม่ในธีมของ Ionia ฮะหรือ Spirit Blossom ที่เพิ่งเข้ามา เริ่มได้ครับ เลยช่วยกัน ทำมาหากินเราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดูดูนี่ดูด้วย ช่วยกันเพื่อนสู้เพื่อน นายทำได้นายเก่งมากอีโค จะเลี้ยงกันแล้วเหรอ เฮ้ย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 โอ้ย sorry my friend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  นะ แบ่งการแบ่งการ เฮ้ย เฮ้ยเป็นเพื่อนเรานี่ก่อนได้ไหมอ่ะ เออกันเอางอน ลบมาครับลบมาลบมา <laughs> ครบสองครบสอง เดี๋ยวมาเลย ได้กันหมดนะฮะ เฮ้ยเอาต่อ เนี่ยเดี๋ยวฝั่งเราด้วยว่าไม่เดี๋ยวฝั่งนู้น เฮ้ยเตา ฮ่าเกือบละ เราเกือบละเกือบตายละ วิบเงี้ยแหวกกลางไปหนึ่งรอบกลับละ เฮ้ยอย่าโอ้โหไม่นะ เราขอโทษเฮ้ย เห็น แลกกันไปเลยความพังหัวใจแค่นี้ ปกป้องสุญญากาศฝั่งเราMy support is the best นี่ my support ตรงนี้ คนเดียวจ้ะ อ๋อโดนใบโดนใบ <laughs> ใจเย็นใจเย็น เอ้าไม่โดน อ้ายฆ่าได้ แต่ใจเย็นใจเย็น เอ้าหลบกันเก่งยังเลยวะเนี่ย ไม่หลบเก่งหรอกมาไปทางไหนไม่รู้ เอ้าพูดอีกแล้วพูดอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนจะโดนวืดนะเมื่อกี้มันไม่วืด เฮ้ยอย่าอย่าอย่า ก็ขออภัยนะครับ อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นในสอง อุ้ยไม่โดน เราโดดไปก็ได้นี่หว่า อ๋อจุดอยู่นั่นจุดอยู่นั่น โอ้ย แค้นแค้นแค้น ฮ่าฮ่าไม่ได้แดงแล้ว อุ้ย ไม่นะ ไม่นะไปหาวเลย อุ้ยกัดไม่โดนโอ้ยกัดไม่ทัน อย่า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 ใจเย็นเย็น อีนั่นไม่ดิ่งทิ้ง ฮ่าฮ่า เอ้ย แห่ทิปเปอร์เทล แม่ดุร้ายแม่ดุร้าย เฮ้ยกวาง อุ้ยหลบดีจังอ่ะ โอ้แล้วนะ เอ้าเอ้าไม่นี่กูโง่ละ <laughs> ไม่โดนเฉยอย่างใกล้อ่ะไม่โดนแล้วก็ตายโอ้โห เล็งเล็งกันที คุยจบ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เอากระบวน <laughs> <laughs> ถ้าเป็นตอนนี้จริงอ้าว อ้าวโดนหลับอ๋อโดนหลับลิเลีย ตกใจหมด <laughs> ดูว่าโดนนิโก้ <laughs> อุ้ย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  อุ้ยเกือบ <laughs> เกือบหน้าจอเทาก่อนจบเกม แล้วนี่ก็เข้าๆกับโหมด Nexus Blitz นะฮะก็เล่นกันขาวๆครับไม่มีอะไรมาก ก็แค่มาบอกว่า เจอกันศุกร์หน้า หรือวันที่ต้องการจะถ่ายคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เจอกันครับ